มาเช็คความผิดปกติของโทรศัพท์มือถือเรานะคะ ว่ามีแอปตัวไหนที่ทำงานผิดปกติหรือไม่นะคะ เครื่องเราทำไมใช้งานแปลกๆนะคะ บางครั้งก็ค้างไปเลย ช้าและอืดมากๆ มาดูวิธีเช็คกันค่ะ ตรวจเช็คที่ตั้งค่าตัวเครื่องของเราว่าทำไมโทรศัพท์ของเราถึงช้าและหน่วงผิดปกติ มีแอปไหนที่ทำงานผิดปกติหรือไม่ตรวจเช็คได้ที่ตั้งค่า หลังจากนั้นเลื่อนลงไปที่หัวข้อด้านล่างนะคะ หัวข้อเกี่ยวกับ การดูแลอุปกรณ์นะคะ แตะเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นเราจะพบปัญหาที่ขึ้นตรงนี้ ถ้าตัวไอคอนการ์ตูนขึ้นเป็นสีส้มนะคะ ตรวจพบปัญหานะคะ ให้เราเข้าไปแก้ไขนะคะ มีหนึ่งแอปที่ใช้งานนะคะ แบตเตอรี่ในพื้นหลังเยอะมาก จะทำให้โทรศัพท์เราช้านะคะ แล้วก็แบตหมดไวนะคะ แก้ไขตอนนี้นะคะ ไล่แก้ไขก่อนเลย แอปไหนที่มีปัญหาเขาก็จะได้จัดการให้นะคะดำเนินการต่อค่ะ กดพักใช้งานนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ ไอคอนที่เป็นสีส้มนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเยี่ยมแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเครื่องเราทำงานผิดปกติตัวไอคอนนี้จะแจ้งเตือนทุกครั้งค่ะ ตรวจเช็คแบบนี้เราไม่ต้องโหลดแอปนอกเข้ามาเช็คที่ตัวเครื่องได้เลยนะคะ